เล่าเรื่องเซนิเท็นโดตอนโดมฝัน ฮิโรมิเกลียดบ้านของตัวเอง บ้านของเธอเป็นอพาร์ตเมนต์เก่าๆ วันหนึ่งเธอก็หลงทางไปในตรอกที่ไม่รู้จักแล้วก็พบร้านเซนิเท็นโด เธอก็ซื้อโดมฝันที่แถมหมากฝรั่ง มิ้นท์หดตัวเป็นราคาห้าร้อยเยน เธอวิ่งออกจากร้าน พอถึงบ้านเธอก็รีบทำโดมทันที ตอนเธอทำโดมฝันเสร็จ เธอก็ต้องแปลกใจที่ตุ๊กตาในโดมมีชีวิตขึ้นมา ตามที่เธอฝัน แต่วันหนึ่งเธอก็อยากอยู่ในโดมฝันจึงกินหมากฝรั่งหดตัวที่ทำให้เธอเข้าไปในโลกของโดมฝัน ในตอนแรกฮิโรมิสนุก แต่เขาเผลอกลืนหมากฝรั่งหดตัวจึงทำให้เขาติดอยู่ในโดมฝันออกมาไม่ได้ แต่สุดท้ายเขาก็ออกมาได้เพราะแม่เผลอทำโดมฝันตกแตก เล่าเรื่องโดย กัลวี วิริยยุทธมา